ปาดพี่น้อง ทีมงานบ่าวบอยนี่ทั้งมัดทั้งเกี่ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งเกี่ยวทั้งมัดเอ้ย โอ้ สามเขยน่ะมัด ทีมงานนี่เกี่ยวพี่น้อง <coughs>
ที่เขานิยมนะปืนเฮียนนะก็
ปาดแม่สอนใส่กระโปรงเหียนมาเกี่ยวข้าวบ่นั่นน่ะ เอ้ยผมก็เห็น
มือเขาประกล้าศยิงน้องกูเจ็บ
แม่สอนคือเลิศแท้แม่สอนใส่กระโปรงเหียนมาเกี่ยวข้าว
หมายถึงว่าปืนแก็บผมมีหนังสือเขาประกล้าศยิง
วันนี้สาววันนี้แม่สอนเป็นสาวกระโปรงเหียนมาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมพัดปลิวแว่งๆกระโปรงเหียนมันก็ได้ สาว สาวกระโปรงสั้น
โดนหน้ากูไปดูในน้ำคลองเนี่ย
น้ำน้องกูน่ะเด้อ้วนน่ะ น้ำน้องกูน่ะ
นี่มันนี่ยังโดนข้างล่าง
ถ่มหัวผู้ใดฮะ
ตากิโลตายตายรับตาผมเลยตามือ ตามือไม่ได้เป็น ตามือ
ปาดแม่สอนใส่กระโปรงสั้นน่ะ
ปลากินครับ
ฮะ
ปลา ปลามาเนี่ย
มี
มือปลากินครับ
โอ้ยมันบ่กิน แม่สอนใส่กระโปรงสั้นมาเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ได้จักสอบอยู่พุ่นนะอ้วน หน้าเทิงน่ะ บ่ได้นับ ปั่นเทื่อแรกได้จักสอบซั่น
เก้า ตอนแรกเราหลุดดูด
ฮะ
ดูดูเพื่อนนะนะ
บ่นี่นี่นี่เออ ฮะ บ่ได้มาสอบบ่ได้มา อันนั้นขึ้นเหล้าบ่
น้อยแต่เขาไม่ได้นับ มันบ่เห็นก็ได้ตาย
โอ้สิเมาให้แล้วมื้อนี้แล้วนี่เนาะ
ใส่
อืมยังอีกจักไร่อะนะสี่ไร่
ตอนแรก เดี๋ยวตอนแรกมานะ
ฮะ ฮอดไส เกี่ยวแล้วบ่ในกกแดงนี่ บ่อ้วน กกแดงน่ะเกี่ยวแล้วให้กกแดง นี่น่ะ เกี่ยวแล้วว่านี่ ในกกแดงไหนข้างกกอัน กระโดนนี่นะ นี่ ยังอีก ห้าหกไร่หนึ่งจะได้ฮะ
เดี๋ยวเขาก็ลงหน้าลงหลังเนาะ
บ่ไหวแล้วนี่เลือกข้าวหญ้านี่ เศร้าเลย อ้าวอ้วนอู้เลย อู้งานแล้ว ใครแต่มันบ่ฮ้อนเนาะหมวกก็บ่ใส่ เลือกหญ้าได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง ยังหลายเติบอยู่เด้คันเลือกเอาก็ได้หลายเติบอยู่ จักจักมื้อแหละเลือกอยู่นี่ จังสิแล้ว ให้งัวกินไปนำเมื่อยเลือกเลย ผูกงัวกินไปนำ เลาะเบิ่งข้าวก่อนเป็นตามัดอยู่บ่ พอมัดอยู่บ่มื้อนี้ คันพอมัดตอนแลงสิลงมามัดเนาะ ใส่เบิ่งก่อน ฝนตกหามื้อวานนี่ พอมัดอยู่บ่ อืมพอมัดอยู่เด้พี่น้อง พอมัดขึ้นอยู่ นี่ แห้งอยู่ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วสิลงมามัดเนาะ พอมัดอยู่พี่น้องเอ้ยนะ พอมัดอยู่เด้ มันก็แห้งอยู่ ตัดเช้าวานนี่เบิ่งดู พอมัดคือกันอยู่บ่ อืมพอมัดคือกันอยู่เด้นี่ สิได้ลงมามัดแล้วตอนบ่ายนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันพอมัดเบิดเลย อ้าว เป็นหยังล่ะบาด ผัวอีแม่สอนเป็นอิหยังแล้วบาดนี้เขาเอิ้นก็บ่ติ บ่แม่นมันสิไปโดดนำหนองบ่อ้วน เลือกเกี่ยวพี่น้องเลือกหญ้านี่ แต่ข้าวนี่มีอยู่ ได้เลือกเด้นี่ มื้อละไร่ก็จักได้หรือบ่คะแนน อ้ายเมื่อยเลย พักผ่อนก่อน บ่ไหวเลย เมื่อยแรงมื้อนี้ หายใจก็บ่อยากติดเลย ขนาดตัดให้งัวนำเด้นี่ ตัดให้งัวจักไฮ่หนึ่ง สอง สามไฮ่ ที่เหลือเลือกเกี่ยวเอา จักสิได้จักสอบจักใด พอได้ให้ค่าเซ็นปุ๋ยเนาะ เล็มเอาพอได้ค่าเซ็นปุ๋ยพี่น้องนี่ เซ็นปุ๋ยก็พันปลายแล้วเด้ เซ็นปุ๋ยมาหว่านใส่ข้าวนี่ สอบหนึ่งพันปลายเงินเซ็น เดี๋ยวสิเล็มเอา พอได้จักสอบหนึ่งพอได้ให้ค่าปุ๋ย สอบหนึ่งบ่ได้ซ้ำ หว่านข้าวนี่ก็เบิดสอบหนึ่งเลย มาเล็มเอานี่บ่ได้บ่ สองสอบ สอบหนึ่งสองสอบ ค่าปุ๋ยก็สิบ่ได้แล้วกันแน่นี่ ไปแล้วพี่น้องไปพักผ่อนกันบ่ไหวร้อนแฮง